ฮัลโหล
บ้านไทยแหลมเกด
ใช่ข้างบนเรื่องชั้นชั้นสอง ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายรูปหมดแล้วเดี๋ยวถ่ายวิดีโอเดี๋ยวต้องถ่ายรูปเพิ่ม ถ่ายประมาณสักเจ็ดสิบรูปแล้วไปทำเหลือสามสิบ
อัครสถานแห่งการพักผ่อน
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอ
เชิงธรรมชาติริมชายทะเลปราณบุรี ด้วยอาณาบริเวณกว้างขวาง ภายในบ้านไทยแหลมเกด ซึ่งเป็นที่พัก ตากอากาศ ติดชายทะเล จึงทำให้มี บรรยากาศของวิวทิวทัศน์ของสวนพฤกษชาติ กับบ้านเรือนไทย บ้านเรือนไทยหลังใหญ่ แบ่งออกเป็นห้องๆ แต่ละห้องสามารถ กั้น ด้วยฉากพลาสติก ให้ถึงความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูง ห้องพักในแต่ละห้อง มีเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นแอร์ ทีวี หรือแม้แต่น้ำอุ่นภายในห้องน้ำ เรือนพักอำแดงอุ่ม เป็นเรือนพักขนาดใหญ่ มีอยู่สองห้อง สำหรับห้องใหญ่ มีเตียงนอนขนาดบิ๊กไซส์สองเตียง ภายในห้อง กว้างขวางโอ่โถง จุดชมวิวจากภายในห้อง จะเป็นกระจกสีทา สามารถมองวิวทิวทัศน์ได้อย่างดี ในด้านนอกจะไม่สามารถมองเห็นภายในห้องนอนได้แม้แต่นิดเดียว ห้องเล็กในบ้านแฝด ขนาดหนึ่งเตียงนอน เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างครบครัน บ้านไทยแหลมเกด เป็นบ้านที่ปลูกสร้างในลักษณะ เชิงอนุรักษ์ธรรมชาติติดชายทะเล สะดวกสบายในการลงเล่นน้ำทะเลได้อย่างง่ายดาย
มาไป ไปวินไปนะ
ห้องพักเรือนแถวขนาดใหญ่ จัดไว้มีสองเรือน แต่ละห้องเป็นห้องซอย บริเวณระเบียงหน้าห้องของเรือนแถว จัดเป็นระเบียงส่วนตัว ภายในห้องบรรจุเตียงนอนไว้สองเตียง อุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่าง ครบครัน ห้องเรือนแถวสำหรับเตียงเดี่ยว ภายในห้องเรือนแถวสำหรับเตียงเดี่ยว จะเป็นเตียงเดี่ยวขนาดบิ๊กไซส์ ตั้งอยู่ตรงกลางของห้อง สะดวกสบายกับเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่าง สมบูรณ์แบบลงตัว
แล้วก็ถ่ายที่นวดที่ถ่ายไหม
ถ่ายฮะ เดี๋ยวผมเก็บทั้งหมด บรรยากาศภายในบ้านไทยแหลมเกด จะเป็นลักษณะของบรรยากาศอิงธรรมชาติ บริการเสริมพิเศษจากบ้านไทยแหลมเกด สำหรับท่านที่ต้องการนวดพักผ่อน บ้านไทยแหลมเกด จัดเป็นลักษณะห้องสปา มีนวดแผนโบราณ ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่เมื่อยล้า บริเวณหาดทรายชายทะเลของบ้านไทยแหลมเกด จัดเป็นโซนร้านอาหารย่อมๆ สำหรับผู้ที่ต้องการเข้า พักผ่อนหรือลงเล่นน้ำบริเวณชายทะเล ก็สามารถลงเล่นน้ำได้อย่างสะดวกสบาย ร้านอาหารในบ้านไทยแหลมเกด เป็นร้านอาหารโล่งโปร่งขนาดใหญ่ บ้านไทยแหลมเกด สถานที่พักตากอากาศ เชิงธรรมชาติริมชายฝั่งทะเล เส้นทางการเดินทาง ใช้ถนนเส้นเลียบชายทะเลจากปากน้ำปราณ มุ่งสู่เขากะโหลก บ้านไทยแหลมเกด อยู่ห่างจากปากน้ำปราณประมาณ สองกิโลเมตรเศษ อัครสถานแห่งความลงตัว กับความสุขแบบธรรมชาติที่บ้านไทยแหลมเกด ปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์